อ๋อม สกาวใจเฮลั่นถูกลอตเตอรี่เกือบล้าน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง หกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้า จำนวนหนึ่งรางวัลหกล้าน บาท รางวัลเลขหน้าสามตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แปดร้อยสามสิบสี่ จำนวนสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท รางวัลเลขท้ายสามตัว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ศูนย์หกหนึ่ง จำนวนสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าสิบสาม จำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลรางวัลละ สองพัน บาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง หกสองศูนย์สี่ศูนย์สี่ หกสองศูนย์สี่ศูนย์หก จำนวนสองรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาท ล่าสุดอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ดาราสาวชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองและรางวัลเลขท้ายสองตัวแถมงานศิลปะของลูกชายที่มองเห็นเลขศูนย์ห้ายังตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งอีกด้วยโดยระบุข้อความว่า กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหนักมากมากมากเจ้าพ่อจอมทัพจับให้แม่ได้รางวัลที่สองและวาดงานศิลปะให้แม่เห็นศูนย์ห้าจอมทัพห้าขวบและน้องกระดิ่งลูกแม่ที่แม่อ๋อมเฝ้ารอเมื่อคืนจนขอบตาเป็นหมีแพนด้ามาตรงๆศูนย์ห้า อีก แถมถูกเลขท้ายสองตัวห้าสิบสามมาอีกกรุ๊ปกรุ๊ปโอ้ยยยรอบนี้เจ้าพ่อจอมทัพมาน้องกระดิ่งมาปังมากเลยแม่อ๋อมขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกตามแม่ด้วยนะคะใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยค่ะ ขอบคุณอูม ซอเคอเฮ เรียบเรียง siamnews ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้